ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาที่โกดังบางนาครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้ก็เป็นรถกระบะเยอะเลยครับผมคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวตัวล็อกโคสีดำ sale ตั้มรอราคาอยู่นะครับ เดี๋ยวทำราคาพิเศษให้กับทางคุณลูกค้านะครับผม sale ตั้มยังไม่ได้แจ้งราคาเลยตัวล็อกโคสีดำนะครับ ตัวเตี้ย 4 ประตู ออโต้ รอราคาเข้ามาใหม่สวยๆนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลเราเองนะครับผมคุณลูกค้าตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเลย ถ้าสนใจก็สามารถทักทายกันได้นะครับผม มองหาออโต้ครับผมออโต้สีฟ้า wrap สติกเกอร์มาครับผมราคา 400,000 นะครับ ลูกค้าให้ sale ตั้มดูตัวเตี้ยออโต้อยู่เดี๋ยว sale ตั้มไปหารถให้คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับผมเกียร์ธรรมดา ราคา 500,000 กว่าๆนะครับ sale ตั้มลงคลิปแล้วยังไม่ได้แจ้งราคาเลยคันชุดนี้นะครับ น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาครับผมคุณลูกค้าเดี๋ยว sale ตั้มพา เกียร์ธรรมดานะครับ ยังเหลือนะครับผมคุณลูกค้ายังเหลืออยู่นะครับผมตัวขับ 4 เครื่อง 2.4 ปี 20 นะครับ ราคา 501,000 502,000 มีให้เลือกนะครับผมคุณลูกค้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้เลย มีเหลืออยู่ครับผมคุณลูกค้ามีเหลือนะครับชุดนี้ครับ แล้วก็อีซู ตัวแคป เดี๋ยว sale ตั้มดูราคาก่อนไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ 399 หรือเปล่าล็อตนี้ครับ ปี 20 นะครับ นี่ตัวแคปครับผมคุณลูกค้าแคป ขับ 4 เครื่อง 2.4 ครับ ปี 20 ครับ ราคา 501,000 502,000 นะครับ คุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดเราไม่มีเก็บ VAT เพิ่มนะครับผม จัดไฟแนนซ์ sale ตั้มฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ นี่พอมีให้คุณลูกค้าเลือกนะครับผมคุณลูกค้า เผื่อคุณลูกค้ามองหาตัวแคปอยู่ครับผม แคปออโต้ แคปเกียร์ธรรมดาครับผมตัวโฟ เดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ